สวัสดีค่ะพี่เพิร์ทค่ะ
สวัสดีจ้ะน้องปัตตาสวัสดีจ้ะน้องปัตตา
วันนี้แม่จะมาสอนพูดอีสานกับของที่อยู่ข้างหน้านี้เลยค่ะ
อ่าอันที่หนึ่งภาษาไทยเรียกว่าฝรั่ง
ฝรั่ง
ฝรั่ง
ภาษาอีสานเรียกว่า บักซีดา
ปฏิดา
ปาจีดา
อ่าพูดทีละคนเอาพักก่อน
ปฏิดา
บักซีดา
ปฏิดา
ภาษาไทยเรียกว่า
ฝรั่ง
ฝรั่ง
ภาษาอีสานเรียกว่า
บักซีดา
ปฏิดา
ลองชิมไหม
ดา
ค่ะ
มันตีเยอะไอ้ใหญ่ก็ไม่ดูอ่ะ
ลองชิมดูลองชิมดู
มาอร่อยมากเลยอ่ะ
น่าจะอร่อยอ่ะ
แม่ แม่น่ะอร่อยมากเลยอ่ะแม่
อยากดูดูว่า
ดู ว่ามันอร่อยแค่ไหน
จ๋าลูก
มันอร่อยมากเลยอ่ะ
จ้า
เออจริง
อ่า ลองชิมดูชิมเสร็จวางไว้ตรงนี้ อร่อยไหมคะ อ่า ชิมเสร็จแล้วก็วางเลยค่ะ
อุ้ยหนูไม่อยากกินปลาจ่อม
อ่าวางไว้ค่ะวางไว้
อยากกินอันนี้อ่ะ
อ่าทีนี้ต่อไปอันที่สอง อันที่สองอันนี้ภาษาไทยเรียกว่าสับปะรด
สับปะร
สับปะรด
ด
ภาษาอีสานเรียกว่าบักนัด
ปะนะ
บักนัด
อ่าพูดทีละคนนะเอาพับ
ปะนะ
บักนัด
ปะนะ
บักนัด
ปะนะ
สำเนียงไม่ได้เอาใหม่บักนัด
ปะนะ
<laughs> บักนัด
ปะนะ
บักนัด
ปะนะ
พูดพูดอีสานบักนัด
ปะนะ
อ่าพี่เพิร์ด
บักนัด
อืมโอเคพี่เพิร์ดผ่านไป
ปะนะ
บักนัด
ปะนะ
เอาเอาใหม่ไปบักนัด
ปะนะ
พัก
ปะนะ
บักนัด
ปะนะ
บักนัด
ปะนะ
พี่เพิร์ดพูดได้คนเดียวลองชิมไหม เอาภาษาไทยเรียกว่า
ปะนะโด
สับปะรด
ภาษาอีสานเรียกว่า
บักนัด
ปะนะ
บักนัด
ปะนะ
บักนัด
อ่า ชิมเดี๋ยวให้ชิมให้ชิม
จะโดติง อ่ะ
รสชาติ
ใช่ตอนนั้นจะมีอะไรมั่ง มาเป็นที่ไก่ฟูหรือเปล่า ไม่รู้
อ่าชิมดู
เปรี้ยวดี เปรี้ยวดีนี่เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
รสชาติเป็นยังไงมั่ง
หืม เปรี้ยวหวานอร่อย
อ่าไป
เปรี้ยว
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยจ้ะ
อร่อยค่ะ หนูชอบมากเลยค่ะ
ชอบมากจ้ะ
อ่าชิมเสร็จแล้ววางเดี๋ยวค่อยกินต่อวาง
เฮ้ยมาไอ้ไหนอะแม่
อันนี้ต่อไป เอานี้ก่อนดีกว่าอันนี้มันแรงไป อันนี้ ภาษาไทยเรียกว่ามะละกอ
มาดา
มะละกอ
ภาษาอีสานเรียกว่าหมักฮุง
ปะอุ
บักฮุง
อ่าพูดทีละคนหน้านี้
ปะอุ
ครับให้พระพูดก่อน
อามู
ให้พระพูดก่อนครับอันนี้ภาษาอีสานพูดว่ายังไง
บะอุ
บักฮุง
บะอุ
บักฮุง
บะอุ
อ่าพี่เฟิร์ส
บักฮุง
อ่าพี่เฟิร์สสำเนียงได้เอาพาย
บะอุ
พูดดังๆบักฮุง
บะอุ
ลองชิมไหม
ตา
รสชาติรสชาติเป็นยังไงลองชิมไหม
ลองค่ะลองค่ะ
ยา
โอ้ยเบาๆเบา
แต่ลอง
เดี๋ยวจะมาเป็นเปรี้ยวอ่ะปูนี่นะ
โห การปอกปอกแบบนี้เหรอคะ ก็นึกว่าจะปอกเหมือนสองอันนี้
ปู นี่
ของเหมือนไม่ได้มันคนละอย่าง
ปู นี่
เบาๆ
นี่มันต้องล้างน้ำนิดนึงนะ
อ๋อ
แต่หนูไม่รู้อ่ะ
มะละกอเหมือนเหมือนไส้ที่คนเอามาทำเป็นส้มตำเลยค่ะ
ก็อันเดียวกันแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อ๋อค่ะ
อันนี้แม่ปอกให้ชิมเฉยๆไปเอาน้ำมาก่อนนะอย่าเพิ่งทำอะไรนะ
อืม
ค่ะ
อย่าเพิ่งทำอะไรนะ
รอแป๊บ
หนึ่ง
รอแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
อืม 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 อื
เบาๆ
ม อืม
น่าจะอร่อยมากแน่ๆเลย ครับลุกขึ้นมาชิมของแป๊บเดียวสลบแล้วเหรอ ไปลุกขึ้นมาอุ๊ย
เอาต้องมาเป็นดาวปีเอาต้องมาเป็นดาวปีจ้าเอ๋
ตะลิงพูดเท่าเต่าเลย ว้าว สองอันนี้โคตรอร่อยเลยอุ๊ยแล้วอันนี้แม่เอามาทำอะไรเนี่ย
จ้าเอ๋ เอามาตีปูนี่ เอามาใส่ยูปูนี่ นี่ปูนี่แม่ไปยาปูนี่บัก
บัก บักซีดา
มาแล้วมาแล้ว
ติ๊ก ว้าว
ว้าว
อันนี้มะละกอมันจะเป็นยางต้องล้างก่อนแม่ล้างมือมาแล้วเดี๋ยวล้าง ล้างก่อน ไปไปนั่งตรงนู้น ล้างตรงนี้ แป๊บนึงนะ
อุ้ยเหมือนลูกแก้วเลย
หมดที่แก้วเลย
ใสมากสีขาวด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเช็ดมีดก่อน
ค่ะ
น่าจะมองไม่เห็น
แต่ติดติดปูนี่ ต้องไม่ตายอยู่ไหน
นี่มะละกอนะ
ค่ะ
ภาษาอีสานเรียกว่า
บักฮุง
บา
อ้าวชิมนี่ล้างแล้วไม่มียางแล้วกินได้
ขอบคุณค่ะ
สติแต่
อืม
มุ้ยไปดีดี
อืม
เป็นยังไงบ้าง
อร่อย
อร่อย
อร่อยอ่ะชิมเสร็จหรือยังชิมเสร็จแล้วมาวางตรงนี้เดี๋ยวค่อยกิน
ผมอยากกินอันนี้อ่ะ
สับปะรดนะนะ เดี๋ยว
มาอันไหน
ต่อไป อันสุดท้าย อันนี้ภาษาไทยเรียกว่ามะเขือพวง
มาโต
มะเขือพวง
บอ
คนอีสานเรียกว่าบักแข้ง
มา บักเต้น
บักแข้ง
เอาไปพระพูดก่อน
บักเต้น
บัก บักแข้ง
บักเต้น
บักแข้ง
บักเต้
ไม่ต้องมาก่อนนั่งลงบักแข้ง
น บักเต้น
อ่าพี่เพิร์ด
บักแข้ง
อ่าพี่เพิร์ดได้ไว้เอาไป
ปาปูนี่
เอาดีๆเอาดีๆครับมันมองไม่เห็นหนูในกล้องอันนี้อะไร ไป บักแข้ง
บะ บะปูนี่
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆเร็วๆนั่งลง
มาอืม
เอา เอานี่บักแข้ง
บะเต้น
ภาษาไทยเรียกว่า
อุ้ยอย่าตั้งแต่
บะเต้น
ภาษาไทยเรียกว่า
บะเต้น
มะเขือพวง
มาตบเปอมาตบพวงมาลัย
มะเขือพวง
มะเขือพวง
มาตบพวง
มะเขือพวง
เอาดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
มาลัย
ภาษาอีสานเรียกว่า
มาตบพวง
บัก บักแข้ง
บะเต้น
นั่งดีๆก็เห็นโม้เลยนะนั่งดีๆนั่งดีๆ อันนี้ภาษาอีสานเรียกว่า
บักฮุง
จึง
ครับ
บะอุ้ม
อันนี้ภาษาอีสานเรียกว่า
บักซีดา
บะที่ดา
อันนี้ บักนัด
บักนา
บักนัด
ภาษาไทยเรียกว่า
ลุจับไปลุ
สับปะรด
อันนี้เดี๋ยวอันนี้ถามให้พับถามให้พับตอบอันนี้อะไรครับ
ฝรั่ง
บัตตี้ดา
คนไทยเรียกว่า
แอปเปิ้ล
อย่าเปิดขึ้นสิ ครับ อันนี้ อันนี้คนไทยเรียกว่า มันไม่เห็นในคลิปไปนั่งอยู่ให้มันเห็นในคลิปเร็วๆ ดูแล้วนั่งดีๆครับอันนี้ภาษาไทยเรียกว่า
ไม่
ภาษาไทยเรียกว่า
ไม่รู้ว่า
ฝรั่ง
พระดัน
ฝรั่ง
พระยาม
ภาษาอีสานเรียกว่า
พระยาม
บัก
พระยาม
บักซีดา
พระปูนี พระที่ดา สวัสดีค่ะ
พาย มานั่งดีๆหนูต้องอยู่ในกล้องด้วย
ปุ๊
มาเร็ว ครับอันนี้อะไร
หนูใจรักไปเยอะ
บักแข้ง
<laughs> บักแข้งอันนี้ บักนัด
บัตนะ
อ้าวถ้าใครทายถูกจะให้กินถ้าใครทายผิดไม่ได้กิน อันนี้อะไรเขาเห็นโมเขาเห็นโมนั่งดีๆอันนี้อะไร
บักนัด
บักนัดเอาพี่เฟิร์สกินเลย
ว้า
พี่เฟิร์สกินชิ้นนี้ไปเลย
ว
ขอบคุณค่ะ
อันนี้อะไรครับ
อืมไม่ดู
ไม่รู้ไม่ได้กินอันนี้อะไรพาย
อืม แม่ต้องหนูก็
ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
อืมกลับมาเด้อ
ภาษาไทยเรียกว่า ไม่ใช่
แม่หนูไม่ดูแม่ช่วยหนูต่อหน่อยอ่ะหนูอยาก
สับปะรดต้องอันนี้นั่งลงนั่งลงนั่งลง
หนูรู้ค่ะ
เอาหนูอยาก
อันนี้อะไรครับ
บัตรเต้น
<laughs> ไม่ใช่บักแข้งอันนี้ อันนี้สับปะรด ภาษาไทยเรียกว่าสับปะรด พูดสับปะรด
บัตรประดุ
ภาษาอีสานเรียกว่าบักนัด
บัตรนะ
อันนี้อันนี้ภาษาไทยเรียกว่า ไทย
แม่หนูอยากกิน
เอามานี้
แม่หนูอยาก
เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินตอบก่อน อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ฝรั่ง
ให้น้องตอบอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ฝรั่ง
ดูว่าไป
ฝรั่ง
อ้าวพายตอบได้พายกิน
ว้า ว
พายตอบได้พายกินฝรั่งเอาชิ้นใหม่เลย
หนูจำได้แล้วอันนี้
เย้ ฟูนี่
อ่า
ภาษาอีสานคืออะไร
ทำไมหนูไม่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
มาตุเต้
<laughs> มะเขือเทศอะไรสับปะรด
ตักไปเยอะ
จากมาดู
ภาษาอีสานเรียกว่า
บัตเต้น
แม่หนูรู้ค่ะ
อะนะ
บักแข้งอันนี้เองโตแล้วไหมอันนี้
บัต
บักนัด
อันนี้บักแข้ง
บัตเต้น
อันนี้บักนัด
บัตนะ
บักนัด
หนูอยากบัตนะ
อีกหนูอยากตอบอันนี้อีก
แม่ หนูรู้จักมันนะ
จ้ะอันนี้
หนูอยาก
อันนี้อะไร
บัตนะ
ภาษาไทยเรียกว่า
บัตนะ
ภาษาไทย
ตักปลาดุ
เก่งมากอ้าวให้รางวัล
นี่หนูได้ทำไหมอ่ะ
อ่า
ตักติ๊กตักนี่หมดกันเลยอ่ะพี่ปู
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
บักฮุง
กินไหม
บัก กิน
อืมหนูไม่กิน
หนูไม่กินหนู
หนูกิน
หนูไม่กินมาอร่อยมากเลยอ่ะ
อ่าพอแล้วเอาชิมอันสุดท้ายไหมอันสุดท้ายยังไม่ได้ชิมเลย
แม่บอกว่ามันแรงหนูไม่เอา
ไม่ใช่มันแรงหมายถึงมันเยอะเอาวางวางวางก่อนวางก่อนเดี๋ยวค่อยกินต่อ วางก่อนวางก่อนอันนี้วางเดี๋ยวค่อยเอาไปกินต่อได้นะ อ้าว
หนูอยากกินเอง
อันนี้ มะเขือพวง คนอีสานเรียกว่า
บักแข็ง
เต็ม
บักแข้ง
บักแข้ง
ตาเต้น
พูดทีละคน
ตาเต้น
บักแข้งบักบัก
ตา
บักแข้ง
ตาเต้
พูดดีบักแข้ง
บักเต้นอ๋อ
พี่เบิร์ด
บักแข้ง
พัก
บักแท่ง
บักบักแข้ง
บักแท่ง
บักแข้ง
บักแท่ง
บักแข้ง
บักแท่ง
คนคนไทยเรียกว่า มะเขือพวง
มาตกโพมา
มะโตโป
ลอง
ใหญ่ มา
ลองชิมไหมลองชิมไหม
มา มาหมุนมาตกโพมาใหญ่
หนูขอครึ่ง
เนี่ยเนี่ย
มันมันจะ
ชิ้น
เนี่ย
รสชาติมันจะรสชาติเหมือนสับปะรดเนี่ยมันจะรสชาติเหมือนสับปะรดอ่ะ
อยากกินอันนี้ อ่ะ
หรอคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
เอาเพิ่งกินพร้อมกัน เอาพัก เอาไป
มาโตมาดู
แล้วตื่นเต้นตื่นเต้นวันนี้
เอากินเลย
ไม่อร่อยอืม อร่อย
เอาพายกินเป็น
ขม ขม
นี่พายกินได้ ไม่กินแต่สับปะรดมัน
เอาก็มาอร่อย
อ่าเก่งมากให้รางวัลปากกินให้หมดเลย
เย้
กินเสร็จก็ไป
เย้ให้หนูด้วยเดี๋ยวจะจะว่าหนูตอบติด
ไม่ต้องไปหยิบกินตรงนั้นนะกินในจาน
อร่อยเหรอ
คือก็ได้มาก
อร่อยมากเลยเนาะ พี่ชอบสับปะรด
หนูก็กลับไปดูหนูก็ไปดู
อร่อย
อร่อย
มันเปรี้ยวด้วยนะพี่ชอบเปรี้ยว
หนูก็เป้
ก็หวาน
น้ำเลยนะเธอ
อืม
อืม อร่อย แล้วหนูก็จะกินเอง
เปรี้ยว
อืม
อันนี้ล้าง
ไม่
มะละกอเสร็จแล้วเหรอ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ก็ได้กินของอร่อยด้วย เย้
เออ